วิปัสสนมัตถุจักขุมันตัสสะสิริมโตสิกิสปีนมัตถุสัพพภูตานุกัมปิโนเนี่ยไม่ไม่ไม่ได้เรียนรู้ไว้ใช่ไหม อันนี้ต้องเรียนรู้ไว้ อันนี้กลุ่มอมนุษย์ฝ่ายไม่ดี ในกรณีอย่างนี้เข้าสิงโดยเฉพาะว่าตัว อสุรกายเข้าสิงอยากจะกินของสดๆนี้เป็นต้นครอบงำ อันนี้นี้เขาเรียกพอมาอยู่ในสังคมไทยไปเรียกเขาว่าปอบ ที่จริงอ่ะปอบนี่คือภาษาไทย แต่ในความเป็นหมายความจริงแล้วเนี่ยบางทีก็เป็นอมนุษย์ที่เข้ามาแฝง อันนี้ประการที่หนึ่ง ทีนี้ไอ้ที่มันแฝงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวประการที่สองเขาเรียกผีกระสือ สังคมไทยเรียกผีกระสือกลุ่มนี้เป็นกลุ่มเทวดาโดยส่วนใหญ่เป็นคำคันทัพพะเทวดา คันทัพพะเทวดาเป็นเทวดาดุร้าย ที่อยู่ตามต้นไม้ อยู่ตามต้นไม้มีกลิ่นหอมบ้างมีแก่นบ้างเป็นต้นหรือบางทีถ้าเอาไม้ประเภทนี้มาปลูกเรือนทำเรือนทั้งหลายเนี่ยมันจะมีน้ำมันไหลออกมาตลอดแม้เป็นสิบปียี่สิบปีเนี่ยก็จะมีน้ำมันเยิ้มเยิ้มเยิ้มตลอดตรงนี้ไอ้ไม้ประเภทนี้แหละมนุษย์ประเภทนี้ชอบอยู่ชอบอาศัยอยู่แม้มาทำเป็นแผ่นกระดานเล็กๆเล็กๆแล้วหรือทำเป็นไม้กวาดทำเป็นอะไรต่างๆเครื่องมือเครื่องใช้เขาก็ไม่ออก ทีนี้ประเด็นมันมีอยู่ว่า บางทีอมนุษย์กลุ่มนี้ใจเขาโหดๆอยู่แล้วแต่เป็นเทวดานะกลุ่มนี้โดยส่วนใหญ่ เอาสมมติว่าเขาเห็นหนูกิ๊กแล้วเขาไม่พอใจ เขารู้สึกอาฆาตมาหลายภพชาติแล้วพอดีมาเจอพอดีว่างั้นเถอะ มาเจอพอดีเขาเลยจัดการเลยแต่เนี้ย วิธีจัดการของเขาก็คือว่าแฝง ทำเป็นหน้าหนูกิ๊กนี่แหละ แล้วก็ลอยออกไป ให้คนในแถบนั้นทั้งแถบได้เห็นว่าเป็นหน้าคนคนนี้เป็นคนคนนี้ ก็เป็นเหตุให้คนเขารังเกียจและกลัว รังเกียจด้วยกลัวด้วยพากันอยากสาปแช่งด้วยคนคนนี้แล้วเขาก็มองว่าคนคนนี้เป็นผีกระสือ นี่อาฆาตเกิดจากแรงอาฆาต เห็นไหมมันถึงจะข้ามภพข้ามชาติกันแล้วด้วยความไม่ ไม่มีวิธีการจะให้อภัยยาทานกันยังไงเนี่ย ไม่มีอภัยทั้งหลาย ไม่ไม่ละการจองเวรกันทั้งหลายมันตามมาคาดกันที่อีกฝ่ายหนึ่งมีฤทธิ์มากมีอานุภาพมากก็จะมาแฝงแบบนี้แล้วก็จะ เอาละเราเล่นงานอย่างอื่นไม่ได้ก็ทำให้มันชาวบ้านทำให้มีชื่อเสียงที่เสียหายซะเลยเนี่ยก็รังควานแบบนี้นี่คือคือกลุ่มตัวกระสือกระปอบต่างกันอย่างนี้ อันนี้อันนี้ก็ต้องเห็นภาพไปชัด อันนี้พอมองเห็นภาพไหมยัง
มองเห็นภาพเจ้าค่ะพระอาจารย์แต่อย่างกรณีที่น้องแหม่มเจออย่างเงี้ยเจ้าค่ะจะเป็นมนุษย์ทำกับมนุษย์นะเจ้าค่ะพระอาจารย์ก็คือว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องชู้สาวอย่างเงี้ยเจ้าค่ะพระอา
อ๋อ
จารย์ เอ่อเขาก็จะเอาของแปลกๆอะไรมาให้กินอย่างเงี้ยเจ้าค่ะพระอาจารย์
เอาโอเคแต่เนี้ยในประเด็นอย่างนี้ก่อน เอ่อในกรณีแห่งการที่ว่าเอ่อการ การ มนุษย์ทำกับมนุษย์ พวกนี้จะเรียนอาคมเรียนคาถาเรียนเวทมนต์มา เมื่อเรียนคาถาเรียนเวทมนต์มาปุ๊บเนี่ยก็คือว่า เออมันมีอุปกรณ์หลายอย่างเช่น กรรไกรเงินกรรไกรทอง หนังวัวหนังควาย แล้วก็ใช้เสี้ยนไม้เข็มหรือเข็มหมุด หรือวัวธนูควายธนูเนี่ย เอ่อในกรณีอย่างเนี้ย เอามาทำพิธี เพื่อให้ไปกิน เช่นหนังควายหนังควายเล็กๆเอามาเสก เบ็ดเสร็จแล้วเอาไปให้ ให้กินพอกินเข้าไปปุ๊บไอ้หนังวัวหนังควายนี่มันก็ขยายในท้อง แล้วก็จะมีอาการปวดท้องทรมานออกมาเงี้ย ในกรณีแบบเนี้ย หรืออย่างที่เคยบอกไว้ว่าบางทีก็ทำเป็นหุ่น ทำเป็นหุ่น เมื่อทำเป็นหุ่นเสร็จแล้วก็ พอโกรธอาฆาตใครขึ้นมาก็ ไปให้คนที่มีเวทมนต์คาถาเนี่ยทำพิธี แล้วก็เอาหุ่นนั้นน่ะ ทำเป็นสารด้วยตอกไม้สมัยโบราณก็เอามาบิด ในขณะที่บิดอยู่นั้นน่ะไอ้คนที่ถูกกระทำก็จะทรมานร้องออกมาอย่างนี้อย่างนี้เป็นต้น ทั้งนี้และทั้งนั้นเนี่ยในการกระทำอย่างนี้มันจะมีสองประเด็นนะ ถ้าคนที่ถูกกระทำเป็นคนที่มีคุณธรรม หรือเป็นคนที่มีเขาเรียกว่ามี ของดีอ่ะ เช่นสภาพของเขามีพระปริตรเป็นเครื่องคุ้มครองป้องกันนะไอ้คนทำซวยเลย มันเด้งกลับ เนี่ยไอ้อย่างเงี้ยนะเด้งกลับ คิดทำกับเขากี่เท่าตัวมันเด้งกลับเข้าหาตัวเองอันนี้อันเนี้ยอันเนี้ย มีรายละเอียดเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที อย่างนี้ก็มี หรืออย่างอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า ถ้าเราดูอย่างตามประวัติศาสตร์เนี่ยเราก็จะเห็นว่าในกรณีที่ว่า ทำพิธี ทำให้เพ้อหา สมมติว่าหนูกิ๊กมีคนใช้เวทมนต์อันนี้ขึ้นมาปุ๊บเนี่ยกินไม่ได้นอนไม่หลับ ก็เพ้อร้องเรียกหาคนนี้ตลอดเวลาเลย อย่างเงี้ยกรณีแบบเนี้ยอย่างเงี้ยชู้สาว แต่ให้สังเกตดูเธอไอการทำลักษณะนี้จะได้ระยะแรกๆและหนักเข้าหนักเข้าก็ อยู่ด้วยกันไม่ค่อยได้แล้วก็มีอันต้องเลิกล้างกัน เมื่อมนต์นั้นมันเสื่อม ไอ้มนต์ดำเนี่ยมันเสื่อมขึ้นมาแล้วก็จะรังกายรังเกียจกันเองไอ้คนทำนั่นเองแหละคอยรังเกียจไอ้ที่อยากจะได้ทีแรกพอได้มาแล้วก็เริ่มรังเกียจหนักเข้าหนักเข้าก็ ก็ต่างคนต่างไป จะเป็นไปลักษณะแบบนั้น พอเห็นภาพไหม
เห็นภาพเจ้าค่ะพระอาจารย์แล้วอย่างนี้ถ้าถ้าเป็นในจริงๆในในสังคมไทยเจ้าค่ะพระอาจารย์เรื่องชู้สาวเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยเจ้าค่ะพระอาจารย์ทีนี้เนี่ยอย่างถ้าเราเป็นผู้ถูกกระทำเนี่ยเราจะสามารถจะแก้ไขตัวเองได้อย่างไรหากเรารู้ตัวด้วยเจ้าค่ะว่าเราอาจจะโดนอย่างเงี้ยเจ้าค่ะพระอาจารย์
อยากทราบถึงวิธีป้องกันด้วยค่ะพระอาจารย์เผื่อว่าเรายังไม่โดนแต่ว่าเราก็จะได้ป้องกันด้วย
เออมี มีคาถา พุทธคุณ มีคาถาพุทธคุณ ที่ใช้ป้องกัน ป้องกันเรื่องนี้โดยเฉพาะ เอออย่างนี้เออ เป็นโบราณอาจารย์ที่เขา แต่งมาเป็นคาถา ในการนอบน้อมพระพุทธเจ้าแล้วก็ป้องกันเรื่องคุณไสยโดยเฉพาะ ถ้าใครเอาไปสาธยายแล้วเนี่ยอาการเหล่านี้ก็จะจางหายแล้วก็จะไม่เกิดขึ้น ก็มีอยู่ อันนั้นก็ที่จริงก็คืออานุภาพของคุณของพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ มีอยู่ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยไม่ใช่แค่ท่องอย่างเดียวนะ คนคนนั้นถ้าปรารถนาจะคุ้มครองป้องกันต้องมาเรียนรู้ ว่าจะตั้งจิตอย่างไรให้เกิดองค์ความรู้อย่างไรให้เกิดความเชื่อมั่นอย่างไรและสาธยายอย่างไร แล้วก็ดึงคุณของพระพุทธเจ้ามาไว้ในตนคุณของพระธรรมคุณของพระอริยสงฆ์มาไว้ในตนอย่างไรเพื่อขจัดพยานอันตรายทั้งหลายเหล่านั้นอย่างไรเนี่ยมีวิธีการอยู่
พระอาจารย์เจ้าค่ะถ้าพระอาจารย์จะช่วยย่นย่อวิธีการให้ พอจะประพฤติปฏิบัติได้เองที่บ้านนะเจ้าค่ะพระอาจารย์
อ๋ออย่าง
พระอาจารย์จะแนะนำสักนิดได้ไหมเจ้าคะ
อ่าอย่างยกตัวอย่างเช่น อ่าอย่างยกตัวอย่างเช่นนะว่า ในบทพุทธคุณเนี่ย มีอยู่บทหนึ่ง ที่เขาบอกว่าให้ภาวนาแล้วเนี่ยจะกันคุณไสย ต่างๆและป้องกันไม่ให้เข้ามาถูกต้องกายให้พินาศสูญไปได้เนี่ย คือไม่ว่าจะเป็นผีก็ดีคุณไสยทั้งปวงก็ดีเนี่ย ที่จริงมาจากบทพุทธคุณอิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปันโนนี่แหละ มันมาจากคำว่า ระโตนิพพานสัมปเต ระโตโยสัตตโมจเน รัมมาเปติทะสัตเตโยระนะจัตตังนะมามิหัง เนี่ยให้สาธยายแค่นี้ ที่จริง ในความหมายเนี่ยจริงๆก็คือถ้าแปลออกมาหมายความว่าพระพุทธเจ้าพระองค์ใดเนี่ย ทรงยินดีแล้วในพระนิพพานสมบัติ พระองค์ใดทรงยินดีแล้วในอันปลดเปลื้องสัตว์ให้ออกจาก มหันตทุกข์พระองค์ใดยงยังสัตว์ทั้งหลายให้ในโลกนี้ให้ยินดีในการเปลื้องทุกข์นั้นด้วยข้าพเจ้าขอนอบน้อมพระพุทธเจ้าผู้ สละข้าศึกคือกิเลสเสียได้พระองค์นั้นด้วยเสียงกล้าวเนี่ย แค่นี้ แต่จริงๆแล้วเวลาท่องไม่ต้องแปลแต่เอาความหมาย เออจะภาวนาแล้วเนี่ยให้ภาวนาภาวนาภาวนาเพราะบรรดาคุณไสยทั้งหลายเนี่ย สารพัดคนพาลทั้งหลายเนี่ยที่ ใช้ป้องกันได้ไม่ให้เข้ามาถูกต้องกายได้ทำให้คุณไสยเหล่านั้นพินาศอันตรธานไปด้วยอานุภาพแห่งคุณของพระพุทธเจ้าอย่างเงี้ย เอออย่างเงี้ยยกตัวอย่าง เข้าใจใช่ไหม อย่างนี้เป็นต้น แต่ทั้งหมดเหล่านี้อย่างที่บอกว่าหนึ่งเชื่อ เชื่อมั่น เออพอเชื่อมั่นแล้วก็ใจที่มีพุทธคุณ ใจที่ตั้งมั่นในพุทธคุณตั้งมั่นในพระธรรมคุณในสังฆคุณโดยเฉพาะพุทธคุณ พอไปตั้งมั่นในพุทธคุณปุ๊บไอ้สภาพจิตที่ไปยึดโยงกับคุณของพระพุทธเจ้าเนี่ยเลยมีพลัง ไอ้บรรดาคนทำคุณไสยทั้งหลายเข้ามากระทบกายปุ๊บก็อันตรธานไปทันทีเลยทีเนี้ย เออถ้าขืนยังทำต่อแต่เนี่ยสวยแล้วงานเนี้ย เพราะว่าไม่ใช่ไปกระทบ หรือจิตใจไม่ได้ไปครอบงำจิตใจของท่านผู้นั้นได้ไม่พอเพราะใจของท่านผู้นั้นกำลังยึดโยงกับคุณของพระพุทธเจ้าอ่ะยกตัวอย่างเช่น อสุรินทราหู อสุรินทราหูเนี่ยที่เป็นตัวเป็นอมนุษย์ ที่อยู่ในตระกูลของของอมนุษย์เนี่ย ตอนนั้นก็คือว่ากลุ่มสุริยะเทพบุตรกับจันทิมาเทพบุตรเป็นต้นพร้อมด้วยบริวาร เขากำลังเจริญพุทธคุณกันอยู่ เขากำลังกำลังตั้งมั่นในกุศลความดีทีนี้อสุรินทราหูก็จะไปแกล้ง เข้ามาเบ็ดเสร็จก็เพื่อว่าไปบดบังแสงของรัศมีของดวงจันทร์และดวงอาทิตย์เนี่ย แล้วทำให้วิมานของกลุ่มสุริยะเทพบุตรพร้อมด้วยบริวารหรือจันทิมาเทพบุตรพร้อมด้วยบริวารเนี่ยให้มืดมิด ทีนี้ในบรรดา กำลังกำลังกลั่นแกล้งอยู่นั่นแหละ บรรดาสุริยะเทพบุตรจันทิมาเทพบุตรก็เจริญพุทธคุณในบทว่ามันสักครู่เนี่ย เขาก็เจริญอย่างต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่องไอ้เจ้านี้ไม่หยุด พอไม่หยุดเนี่ยตอนนั้นความร้อนมันก็วิ่งกลับ ความร้อนเนี่ย ความร้อนหรือความความร้อนในกายของอสุรินทราหูมันก็ร้อนขึ้น จากร้อนแค่ประมาณไม่กี่องศาความร้อนก็เดือดขึ้นตึ๊ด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 ขึ้นมาจนพระเจ้าอยู่พระเจ้าต้องเตือนว่าอสุรินทราหูเธอหยุดเดี๋ยวนี้ ถ้าเธอไม่หยุดเนี่ยศีรษะของเธอจะแตก เลือดที่มันวิ่ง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 อยู่แปลว่าความดันมันจะขึ้นขีดสุดแล้วไอ้เจ้านี้ไม่รู้ตัวด้วยความเมาด้วยความเมามันในการที่จะกลั่นแกล้ง เพราะไปคิดว่าฤทธิ์ของตนเองมีอานุภาพมากก็เลย ใช้พลังฤทธิ์ของตนเองในการที่จะไปครอบงำไปกลั่นแกล้งกลุ่มเทพบุตรกับกลุ่มบริวารทั้งหลายที่กำลังเจริญพุทธคุณอยู่ เนี่ยกำลังอย่างเหมือนท่องบทเมื่อสักครู่นี้อยู่เนี่ย ดังนั้นถ้าใครทำคุณไสยก็ดีหรืออมนุษย์เบียดเบียนก็ดีเนี่ยไอ้ตัวตัวสภาพจิตของคนที่กำลังทำอยู่นั้นน่ะ มันจะเกิดภาวะความร้อน แล้วความร้อนของจิต แล้วมันผลักดันให้เกิดความร้อนของรูปธรรมก็เกิดขึ้น ดินน้ำไฟลมของท่านผู้กำลังทำก็เกิดความแปรปรวนก็เกิดโลหิตเนี่ยวิ่งเริดแล่นแล้วก็จะเกิดภาวะความดัน ถ้าไม่หยุด ภัยอันตรายจะย้อนกลับของคนที่ทำนั้นแต่ คนที่เจริญพุทธคุณจะไม่ไปคิดอาฆาตใครนะ ห้ามคิดอาฆาตพยาบาทใครเด็ดขาดนั่นจะมีหลักในการป้องกันตัวแบบนี้ พอจะมองเห็นภาพไหม
เห็นภาพเจ้าค่ะพระ